การขับเคลื่อนนโยบาย โรงเรียนวัดจระเข้เผือก กำหนดผู้รับผิดชอบการทำงานอย่างชัดเจน มีการสร้างความเข้าใจ การวางแผน การวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมระหว่างดำเนินโครงการ ไปจนถึงมีการสรุปรายงานการดำเนินโครงการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Active Learning โรงเรียนวัดจระเข้เผือก ส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนรู้ ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ Active Learning ด้วยวิธีการใหม่ ๆ เพื่อส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข มีทักษะการเรียนรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะการคิดขั้นสูง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีสุขนิสัย
เสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าอยู่ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้น หนึ่ง ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ไม่สะอาด สอง นักเรียนไม่มีความรับผิดชอบ สาเหตุของปัญหา หนึ่ง เวรประจำวันไม่ทำความสะอาด สอง นักเรียนมาโรงเรียนสายจึงทำให้ทำความสะอาดไม่ทัน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อเวรทำความสะอาดตนเอง สอง เพื่อให้นักเรียนมีความมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลา วิธีแก้ปัญหา หนึ่ง สร้างความตระหนักและจิตสำนึกในความรับผิดชอบให้ผู้เรียน สอง ฝึกความรับผิดชอบหน้าที่เวรประจำวันด้วยจิตอาสา สาม ชื่นชม สาม ชื่นชม ให้รางวัลกับนักเรียนที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อน สี่ รณรงค์ให้เห็นให้เห็นให้เห็นคุณค่าของขยะโดยการคัดแยกขยะและนำไปขาย
สวัสดีค่ะอ่านักเรียนชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายณัฐนนท์ ทองหอม
อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตนักเรียนนะคะ ในการสัมภาษณ์สอบถามถึงความพึงพอใจนะคะ ที่เออเราได้จัดดำเนินกิจกรรมนะคะหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพในวันนั้นนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งระดับการประเมินนะคะ ก็มีอยู่ ห้า ระดับนะคะ หนึ่ง ปรับปรุง สอง พอใช้ สาม ดี สี่ ดีมาก และ ห้า ดีเยี่ยมนะคะ นักเรียนสามารถให้คะแนนระดับการประเมินได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ความเหมาะสมของสถานที่ดำเนินการค่ะนักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหมคะที่เราจัดกัน
ดีค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างแคบค่ะทำให้ออกมาจากข้างนอกค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ความเพียงพอของวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงานค่ะ
ให้ห้าค่ะ
ห้าค่ะ ต่อไปนะคะ ความเหมาะสมของงบประมาณที่ได้รับค่ะ
ให้ห้า
ให้ห้าคะแนนนะคะ ต่อไปนะคะ การให้ความสนใจและมีส่วนร่วมของบุคลากรภายในโรงเรียน
ก็ให้ห้าเหมือนกัน
ให้ห้าค่ะ ต่อไปนะคะ บุคลากรในโรงเรียนหรือนักเรียนได้รับประโยชน์มากน้อยเพียงใดคะ
ให้ห้าค่ะ เพราะว่าได้ทักษะแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
อ่าทักษะอาชีพ อ่าได้จริงนะคะอ่าขอบคุณมากค่ะ
ประสานและแสวงหาแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา ภูมิปัญญาต่างๆ และความร่วมมือกับชุมชน โรงเรียนวัดจระเข้เผือก มีการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นถึงการสำรวจ การประสานความร่วมมือ เพื่อใช้แหล่งเรียนรู้ การได้รับการสนับสนุนให้ใช้แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านที่อยู่ในท้องถิ่น ตลอดจนมีการต่อยอดกิจกรรมสู่การประกอบอาชีพ การเข้าร่วมแข่งขัน และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สู่สาธารณะ นิเทศกำกับติดตามการจัดการกิจกรรม Active Learning โรงเรียนวัดจระเข้เผือก มีการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นถึงการมอบหมาย แต่งตั้งผู้รับผิดชอบการนิเทศอย่างชัดเจน มีแผนการนิเทศ กำกับ ติดตาม มีการดำเนินการตามแผน มีการทบทวนหลังการปฏิบัติการนิเทศ และมีการนำผลการนิเทศไปใช้ปรับปรุงพัฒนา สะท้อนผลการดำเนินโครงการและนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา โรงเรียนวัดจระเข้เผือก มีการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นถึงการกำหนดแผนการทบทวน การปฏิบัติงานขับเคลื่อนโครงการ มีการทบทวนการปฏิบัติงาน มีการสะท้อนการขับเคลื่อนโครงการในภาพรวม ตลอดจนมีการนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา และสรุปความสำเร็จของโครงการ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ครูวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย โดยศึกษาและวิเคราะห์ศักยภาพและความต้องการในการเรียนรู้ และปฏิบัติกิจกรรม นำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มาวางแผนการจัดการกิจกรรม ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย วิเคราะห์หลักสูตร มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความคิดรวบยอด ทักษะ การปฏิบัติ และคุณลักษณะ สู่การออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตร ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ตามความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning เจ็ด หลักสำคัญ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง โดยมีการเชื่อมโยงตัวชี้วัด จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างมีความสุข ตอบสนองความสนใจ ความถนัด ผู้เรียนได้วางแผนและเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม ทำงานอย่างเป็นระบบ ใช้แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญา และเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง
ชื่อเด็กชายปณธีราทิศชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองวันนี้จะมาพูดถึง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านโครงงาน Active Learning ซึ่งผมได้รับความสุขสนุกกับการทำโครงงาน ได้ทำกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของตนเอง ได้รู้จักวิธีแสวงหาความรู้ข้อมูลการเรียน ได้ฝึกทักษะกระบวนการการทำงานด้วยตนเอง และร่วมทำงานเป็นกลุ่ม ได้ฝึกความกล้าในการแสดงออก และกล้าคิด พัฒนาความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ได้ฝึกทักษะกระบวนการ การทำความคิด สร้างความรับผิดชอบต่อตนเอง ได้ฝึก การวางแผนทำงานอย่าง นำความสุข นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตจริง ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ขอบคุณครับ
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียน ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ หรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ครูผู้สอนต้องมีกิจกรรมที่กระตุ้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ แสวงหาความรู้ สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมทักษะกระบวนการการเรียนรู้ ผ่านการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง และผู้เรียนสามารถนำวิธีการจากการจัดกิจกรรมไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนผล ปรับปรุงและพัฒนา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง Active Learning เพื่อนำผลมาปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความสุข โรงเรียนวัดจระเข้เผือก มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความพึงพอใจในการเข้าร่วมทำกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ได้แก่ความสนใจ ความร่าเริงเบิกบาน การเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ มีทักษะการเรียนรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด โรงเรียนวัดจระเข้เผือกได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัดจระเข้เผือก มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะ สาม อาร์ เอส ประกอบด้วย หนึ่ง การอ่านออก สอง การเขียนได้ สาม การคิดเลขเป็น และทักษะ แปด ซี เอส ประกอบด้วย หนึ่ง ทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา สอง ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม สาม ทักษะด้านการเข้าใจการความต่างทางวัฒนธรรม ต่างกระบวนการทัศน์ สี่ ทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ ห้า ทักษะด้านการสื่อสาร สารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ หก ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เจ็ด ทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ แปด ความมีเมตตากรุณา วินัย คุณธรรม จริยธรรม มีทักษะการคิดขั้นสูง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถและความชำนาญในการวางแผนการทำงาน การแสวงหาความรู้ การแก้ไขปัญหา และการสร้างสรรค์นวัตกรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน แปด ประการ ได้แก่ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ ที่ผู้เรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทักษะชีวิตและการทำงาน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการตั้งเป้าหมาย ควบคุมตนเอง ปรับตัวคาดการณ์ วางแผน ความคิดริเริ่ม และการแก้ไขปัญหาได้อย่างคล่องแคล่ว